ช้าไปหรือเปล่า ติ๊กโพสต์คลิปล่าสุดแต่ถูกโฟกัสจงใจสื่อถึงศรรามหรือเปล่าคะ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองไม่เปลี่ยนค่ะสำหรับเรื่องราวของครอบครัวพระเอกตลอดกาลอย่างคุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ได้ปิดฉากรักหย่าร้างกับภรรยาและแม่ของลูกติ๊กบิ๊กบราเธอร์เพราะเหตุผลปัญหาเรื่องหนี้สินและการเงินของฝ่ายหญิงค่ะเรียกได้ว่าหลังที่ออกมาประกาศให้ทราบโดยทั่วกันก็ได้มีประเด็นดราม่าตามหลังมามากมายเป็นข่าวเป็นคราวไม่เว้นในแต่ละวันค่ะ อย่างล่าสุดค่ะทางฝั่งของสาวติ๊กเองก็ได้โพสต์คลิปลงบน TikTok ซึ่งในคลิปเธออยู่ที่ริมทะเลและกระโดดไปมาก่อนวิ่งลงทะเลแต่ที่ทำให้เหล่าชาวเน็ตต่างให้ความสนใจก็คงเป็นแคปชั่นที่มีอีโมจิหัวใจสีแดง พร้อมคำว่ารามเหมือนเป็นการบอกรักอดีตสามีและพ่อของลูกจนชาวเน็ตอดจะคอมเมนต์กันไม่ได้ว่าการบอกรักศรรามครั้งนี้มันช้าไปแล้วหรือเปล่าเพราะเหมือนฝ่ายชายจะ comeback กลับไปหาคนรักเก่าอย่างน้ำฝนทวีพรที่จบกันไปแบบไม่สวยเท่าไหร่นักก่อนหนุ่มศรรามจะคบหากับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ซะแล้วเหตุเพราะหลังจากมรสุมชีวิตคู่ระหว่างหนุ่มศรรามกับติ๊กก็เกิดโพสต์ปริศนาจากสาวน้ำฝนว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ใจคนกาลเวลาสำคัญกว่าคำพูดเสมอสวัสดีเดือนตุลาคมขอให้เป็นเดือนที่โชคดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะกัลยาณมิตรทุกท่าน ซึ่งแฮชแท็กและข้อความนั้นดูคล้ายกับของหนุ่มศรรามมากจนทำให้เกิดข่าวลือตามมาว่าคู่นี้อาจจะ comeback กันอีกรอบจ้า